ใช่ไหมไม่ได้ใช่ด้วย
อุ้ย
ไอ้
เดี๋ยวครับ
นี่ครับ ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมโหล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 
ได้ยินครับ
นึกว่าจะหาไม่เจอซะแล้ว
หาเจอ
นึกว่าหลงทาง
ไม่ได้หลงทาง ไม่เคยหลงทางแต่ว่า
ไปร้านเสื้อผ้าเดี๋ยวาครับ อยากเปลี่ยนเสื้อผ้าจัง อยากเปลี่ยนเสื้อผ้าครับเดี๋ยว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนได้ไหมครับ
ขับเลยครับ เอ้ย
โอเคครับ
เอา
เปลี่ยนก่อนเลยไหมครับหรือว่าไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยครับหนูเปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยนก่อนเลย ไอ แป๊บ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  ได้แล้วนะ ว่าไงลุง อุ้ย อุ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ไม่ใช่แล้วพี่คิดจะทำอย่างนี้คิดเป็นบ้าเหรอ ไม่อยากได้อ่ะ ไม่อยากได้ ไปไหนดี เอาหลับเหรอ พี่แจ๊ค
ครับผม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
อืม
เป็นไงบ้าง
เรื่อยๆครับ
เขาเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ดูเงียบๆจัง <coughs> เป็นอะไรหรือเปล่า เป็นไรไหม ใช่ค่ะเงียบอันนี้
แป๊บนึงนะครับ
เปลี่ยนงานใหม่เหรอ
ว่าไงนะครับเมื่อกี้
เป็นไรหรือเปล่าครับ
หมายถึง อะไรครับ
หมายถึงพี่อะ ดูเงียบเงียบ เป็นไร
อืม
เป็นไรไหม
ไม่ ไม่ไม่ครับเมื่อกี้คุยกับเพื่อนอยู่ รีบไปจากนี้ดีกว่าครับ
พี่ตา
ไม่ได้เป็นอะไรครับไม่ได้เป็นอะไรปกติ
ปกติใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
ว่าไงครับว่าไง
ให้กินข้าวก่อนไหม ให้ไปแล้ว
ได้ครับได้ได้ เป็นไงบ้างครับวันนี้
เหมือนเดิมครับเลี้ยงแมว
อืม
แล้วก็
อืม
แล้วก็อยู่กับน้องๆอยู่กับคนในแก๊งแล้วก็เลี้ยงแมวไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยเอ้าโอ้ย กลัวอะไร ไม่กลัวเขาดูเงียบๆอ่ะ เออ ใช่เขาดูเงียบ นะ เออเจ็ดร้อยเจน ไอยตัวอะไรร้องวะ
ว่าไงครับ เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ดีกว่า
ทำไม เป็นอะไรดูเป็นอะ
ไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็นต้องถามว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า
หนูไม่เป็นอะไรหนูปกติเลยแต่พี่อย่าดูเงียบๆ
ช่วงนี้ เครียดหรือเปล่า
ไม่เครียดครับปกติเลย
อืม
ปกติมันทุกวันเลยแต่พี่อย่าดู เงียบๆวันนี้
เงียบทุกวันอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ไม่ มัน ไม่ใช่อ่ะ
อืม
หืม
ดูแปลกๆไหมครับใช่ไหม
พี่
ดูแปลกไหม
พี่น่ะเหรอ
ใช่ครับ
ดู เงียบๆเหมือน คนหมดแรง
ไม่หมดแรงครับมันไม่ปกติเลย
โอเค
เหมือนคนหมดแรง
อุ้ย ใช่ดู
อุ้ยแอดดอปแก๊ง เอาไปเล่นหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
ดูอะไรครับ
นั่นแหละมันเงียบๆอ่ะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมา จะกี่วันทุกวันทุกวัน หนูก็
จะต่อยเหรอครับ
ดูออกอยู่
อืมที่เล็งนี่คือจะต่อยเหรอ
<laughs> ไม่ได้จะต่อยขอโทษครับ ไม่ลิงแหละ
จะต่อยก็ต่อยเลยครับ
ไม่ต่อย
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าไปทำอะไรมาช่วงนี้
ต่อยเราได้นะ แต่เธอจะเจ็บนิดหน่อย <laughs> แต่ต้องต่อยตรงหัวใจ
หืม
เอาพูดผิด หนู พูดสลับกัน
อืมถ้าให้พูดตรงก็ มัน แปลกๆอยู่นะช่วงนี้ใช่ไหม
อืม
แปลกอยู่นะวันนี้
เราไม่เจอกันมา
หรือว่าช่วงนี้
ไม่เจอกันมาสามวัน แล้วก็เมื่อวานก็ได้เจอกัน
อืม
ใช่แล้วก็ <coughs> วันนี้วันนี้
อืม
แต่หนูปกติเลย เหมือนเดิม ทุกอย่าง
ใช่เหรอ
ใช่
มีอะไรเปลี่ยนไปไหม ลอง ช่วยมองหน่อยครับ
หมายถึงหนูใช่ไหม
หมายถึง ทั้งสองคนนะครับ
อืม รองเท้าไม่เปลี่ยนนะ
จากที่เราคุยกันมา ประมาณ สองเดือน นิดๆมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับ มีไหม
อืม ก็ <coughs> หนูเห็นแต่ก่อนพี่ใส่ ใส่นาฬิกาสีทอง แล้วก็ กำไลสีทอง
ไม่ได้หมายถึง เสื้อผ้าหรือเครื่องแต่งกายหมายถึงความรู้สึกอะ
<laughs> ถามว่าเปลี่ยนไปไหมมันก็เปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน มันก็ ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอะ สำหรับหนูนะหนูมากขึ้นทุกวันเลย ก็ เหมือนเดิมอะที่เคยบอกพี่ว่าที่เคยบอกว่า หนูยังมีความสุขกับการที่ได้รอพี่ไปทุกวันทุกวันแบบนี้เลย
อืม
ใช่ แล้วก็ นั่นแหละ ก็ ยังมีเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รถจะลบ
ครับผมว่าไงนะเมื่อกี้พูดต่อเลย
ก็บอกว่า <coughs> หนูก็ ชัดเจนมาตลอดอะว่าหนูชอบพี่อะ ไม่รู้สิมันก็ มากขึ้นทุกวันทุกวันอะ แต่ละวันที่เจอกันเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เจอมันก็ มันก็ไม่เหมือนกันทุกวันเลย
อืม
ใช่
น่าจะรู้สึกไปคนเดียว
หืม เป็นอะไรพูดได้นะ
เปล่าตอนแรกก็จะมาเจอเนี่ยแหละปกติเออเจอเหมือนปกตินี่แหละครับ เหมือนที่เจอ
อือฮึ
แต่ก็ไม่รู้สิว่าเหมือนมีอะไร เปลี่ยนไป ก็เลยไม่ได้ รู้สึกเหมือนตอนแรก ความรู้สึกมันก็เลยเปลี่ยน
น้ำเสียงหรือว่าคำพูดอะไรจะทำให้พี่ ไม่อันนี้หรือเปล่า ทำให้พี่รู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า
ไม่รู้อันนี้ก็เลยถามไงว่า มีอะไรเปลี่ยนไปไหมก็
บอกได้บางทีมันไม่รู้เหมือนกันบางทีมันมันก็พูดคือ
เลยแบบ
เจไม่ค่อย สบาย เสียงมันก็เลยดูแปลกๆแต่ว่า นั่นแหละช่วงนี้เจนอนดึกด้วยนอนน้อย
อืม
ใช่วันที่พี่มาเจฟาร์ม ทุกวันเลยมันก็เลยแบบดูเสียงเปลี่ยนไป ใช่พอมาเจอกันมันก็เลยแบบ นิดนึงเจเจมึนอะมันมึนช่วงนี้ ไม่อยากให้ ไม่อยากให้คิดมากอยากให้รู้สึกอะไรให้พูดออกมาเลย ยังไม่เคยเปลี่ยนไปเลยพูดตรงๆ จะอยากเปลี่ยนไปทำไม วัน วันก่อน วันก่อนหน้านั้นก่อนที่พี่จะหยุด เรายังดีกันอยู่เลย แต่พอได้มาอยู่กับพี่ ก็เหมือน มันเป็นการพักผ่อนของเจไปอีกแบบหนึ่งอะ เจชอบนะเวลาได้อยู่กับพี่อะ
อืม
ใช่
นอนน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนอนน้อย แล้วก็
อาจจะมีส่วน ก็ทำมีต้องดูแลคนด้วยใช่ไหม
อืมแต่ก็นั่นแหละครับคนในแก๊งบอกว่าก็เดี๋ยวช่วยกันเจก็เลยแบบ นั่นแหละ <laughs> มัน
อ๋อ เข้าใจได้ครับถ้างั้นนะถ้าแบบนี้เข้าใจได้
ขอโทษถ้าทำให้คิดมากไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ชอบเหมือนเดิมชอบทุกวัน แล้วก็ คิดถึงทุกวันเลย
อะไรครับดันทำไม
ขอชาร์จแบตหน่อย
ชาร์จแบตอะไรครับ เห็นผมเป็นปลั๊กไฟเหรอ
เป็น
ที่จะมาเสียบเมื่อไหร่ก็จะมาชาร์จเมื่อไหร่ก็มาชาร์จ
อะไร มั่วแล้วเนี่ย มั่วแล้วเนี่ยหาเรื่องทะเลาะ
ผมไม่ใช่ปลั๊กไฟนะครับ
หืม ก็ ก็เป็น ที่พักใจไง ไม่ได้รอให้เมื่อไหร่ก็แบบว่าไม่ได้รอว่า จะมาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ของพี่ไง ไม่ใช่ใครก็ได้
อืม
มันเป็นของพี่
ถ้างั้นก็ต้องไป นอนให้เยอะๆแล้วค่อยมาเจอกันดีไหมครับ
ไม่เกี่ยว
น่าเป็นแบบนี้น่าจะดีกว่า
ไม่เอาอยากอยู่ด้วย ขออยู่ด้วยนะ
เพราะว่า
ขออยู่ด้วยหน่อย
นั่งทำไมเอาลุกขึ้นมา นั่งทำไม เดี๋ยวน่าจะ อาจจะไม่ได้เจอกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ
หลายวันเลยใช่ไหมครับ หรือว่าสักวันสองวัน
อืม ไม่รู้เลยต้องถามหัวหน้าแก๊ง คืออะไรครับ อืม
กอดหน่อย
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ทำไมครับบลูทูธก็ไม่ได้หรอ
จะต่อยกันเหรอครับ
กอดหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ โอเค
เหนื่อยแค่ไหนครับ
หืม ไม่เหนื่อยครับชาร์จแบตอยู่ตอนนี้ ขอชาร์จแบตก่อนได้ไหมถ้าเกิดว่าจะไม่เจอกันหลายวันแล้ว